นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะปูชิโตโสระโหปัตตยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีจะมหาเถโรยะถาเทวปูชิโตโสระโหปัตตยาทิมหิอหังวันทามิตังสทาสีวลีเถระคุณังเอตังโสถิลาภังพวันตุเม แล้วเพื่อนๆก็อธิษฐานจิตขอพรตามหลักทำบุญนะ ให้เราพบแต่ความดีความสุขพ้นทุกข์ มีปัจจัยเลี้ยงดูตัวเองไปยังพระนิพพาน ค้าขายอยู่ก็ขอให้ค้าขายร่ำรวย มีเงินมีทองหลั่งไหลมา เข้าบัญชีทุกธนาคารที่ข้าพเจ้ามี ให้มีล้นเต็มกระเป๋า มีเงินทำบุญเยอะๆ ทำทานเยอะๆ ขอให้เจอแต่คนดีมีบุญด้วยเถอะ สาธุ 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 <coughs> เดี๋ยวพี่จะไปทำคอนเทนต์นะ แล้วก็แผ่บุญนะ ขอให้โทรศัพท์เครื่องนี้เป็น สื่อนำทางในการทำความดี หรือหลังจากนั้นเราไปแล้วก็หลังจากเราวางโทรศัพท์แล้ว พี่จะไปทำคอนเทนต์ สอนขายของอยู่ตรงนู้น ใครที่อยากให้ครอบครัวนะคะ รักใคร่สมปรารถนาอยู่กันนานๆต้องมาขอพระแม่รัศมีพระแม่รัศมีกับพระศิวะค่ะ นี่สมมุติว่า วันนี้ถ้าหากว่า เรา มีปัจจัยน้อย ไม่มีปัจจัยน้อย วิธีเคล็ดลับในการทำบุญในกรณีที่ชีวิตติดขัด การเงินมีน้อยมากนะคะทำบุญ ด้วยอะไร เช่น 1. สวดมนต์นั่งสมาธิ 2. ให้เอาสิ่งที่มีพอที่จะใส่บาตรทำบุญได้เอามาใส่เลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องเกี่ยงเลยว่าอันนั้นจะเป็นอะไรสิ่งของนั้นจะเป็นอะไรลูกอมเม็ดเดียวก็ได้บุญอ่ะ หรือสิ่งของที่มันไม่จำเป็นกับเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะเอาไปทำทาน ให้คนอื่น เพื่อนๆก็จะได้บุญค่ะ แค่นี้เอง <coughs> อย่าน้อยใจ ในโชคชะตา แต่จงบอกตัวเองว่า เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญทำความดีนะคะเพื่อนๆทำความดีในรูปแบบที่เพื่อนๆต้องการทำ อยู่ในศีลในธรรม